ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับ patch ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ แล้วเนาะซึ่งมันปรับอะไรบ้างผมก็ดูไม่หมดอะคือยังไม่ได้อ่านเลย แต่ที่ผมสนใจที่สุดก็คือฆาตกรสุดหล่อ The Trickster ของเราอะได้รับการ buff จริงๆแล้วเนาะอืมคือพูดได้ไม่เต็มปากว่า buff ไหมเอาเป็นว่ามันปรับสมดุลแล้วกันฮะคือเรื่อง damage มีดกับ ulti ยังเหมือนเดิมเหมือนในเซิร์ฟ test นั่นแหละคือ damage หกมีดเจ็บกับ ulti ออกไวขึ้นก็ยังเหมือนเดิมฮะแต่ที่ nerf คือจำนวนมีดจากปกติหกสิบเล่มจะลดเหลือแค่สี่สิบสี่เล่มเองนะคือไม่รู้ว่า bug ไหมแต่มันก็เหลือสี่สิบสี่จริงๆอะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะเพราะว่าแค่มีดแรงขึ้นก็เก่งขึ้นสุดๆแล้วล่ะโอเคตามนั้นนะคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น add-on แดงที่ผมไม่ได้ลองในเซิร์ฟ test เนาะนั่นคือการ์ดถ่ายรูปสีรุ้งฮะความสามารถของมันก็ได้รับการ buff ใหม่ให้ไม่เลอะเทอะแล้วเนาะคือเมื่อก่อนอะเราต้องปามีดให้แถบมันเป็นสีแดงอะหรืออีกมีดจะเจ็บอะเซอร์ถึงจะติดปลอกกำบังอะซึ่งมันก็ปาไปประมาณเจ็ดเล่มอะคือโคตรจะเลอะเทอะคือกว่าจะครบเจ็ดเล่มคือเซอร์ก็หนีหายไปละให้ตายเหอะแต่ตอนนี้มันปรับใหม่ให้ใช้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะโดยเงื่อนไขมีแค่ว่าต้องปามีดให้ขั้นต่ำอีกไม่เกินสองทีจะเต็มอะเซอร์คนนั้นก็จะติดสถานะปลอกกำบังละซึ่งบวกลบคูณหารดูแล้วก็ต้องปาให้โดนแค่สี่เล่มอะเซอร์คนนั้นก็ติดสถานะปลอกกำบังละคือมันใช้อย่างง่ายเลยเว้ยแล้วก็เอามา combo กับไอ้อันเหลืองนี้คือเพิ่มความเร็วในการเดินตอนปามีดเอามาย่นระยะห่างตอนปามีดให้เซอร์วิ่งฉีกไปได้ไม่ไกลเนาะคือจะได้แบบฟาดให้ง่ายๆหน่อยส่วน perk อีกอันที่จะเอาไป combo กับ add-on แดงอะคือ perk monitor ของด็อกเตอร์เนาะคือ perk เนี่ยมีความสามารถจะเพิ่มองศาของจอให้กว้างขึ้นตอนที่ไม่ได้ไล่ล่าเนาะแล้วก็ลดรัศมีเสียงหัวใจลงแปดเมตรตอนไม่ได้ไล่ล่าเช่นกันคือมันดีมากๆเลยรัศมีเสียงหัวใจของเรามีแค่ยี่สิบสี่เมตรใช่ไหมเนี่ยตามเนี่ยลบแปดก็เหลือแค่สิบหกเมตรเองคือมันทำให้เราเข้าไปใกล้ๆเซอร์โดยที่เขาไม่รู้ตัวคือกว่าจะรู้ตัวก็โดน add-on รองของเราปาแล้วฟาดนอนดมยาไปแล้วโอเคครับผมว่าผมโม้มากพอละเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go dude หาเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้เห็นปะตัวหนังสือมันค่อยๆเลือนหายไปนะอย่างชอบเลยว่ะนี่มันคือความเจริญยังไงล่ะโอเคมาเพื่อนอยู่ไหนกัน ในบ้านเล็กอ่ะคือตัวเนี้ยเซอร์มันชอบเกิดใกล้เรานี่ไงโอ้โห นี่อยู่จีนใช่ไหมเนี่ย ไม่ไล่ฮะไล่สละ เป็นบ้านเล็กเนาะยากมากไล่ข้างอื่นดีกว่า น่าจะอยู่บ้านใหญ่กันนะตอนเนี้ย น่าจะอยู่แบบโกดังโกดังเพลินๆเลยนี่ไงรอยเท้าอยู่นี่ คือถ้าเรารู้สึกว่า เขาไล่ยากอ่ะ ก็ต้องไปสนอ่ะ โอเคไล่นี่ว่ะ นี่อะไรเดี๋ยวเพื่อนถามจริง ปลารอดได้ถ้าเพื่อนถามจริง จะยอมเจ็บฟรีอ่ะ โอเค ถ้าจังหวะที่ฝืนไปได้ก็ไม่ต้องไปฝืนอ่ะอุ้ยเดินติดตายคนแรกได้ไปอยู่ <laughs> คือได้ไปเพราะความประมาทเขาล้วนๆเลยเนี่ยเฮ้ยห้องวีว่ะ ลากลงห้องวีเลยแล้วกันนะ คุมโซนเลยแหละมาดิ คือใครมาได้ผมแบบแอดแรงฟาดนายหมดทันปะเนี่ย ไม่ทันอยู่ไหน โอเคเพื่อน บ้านเล็กน่าจะปั่นที่เดิมอะ ช่างมันแล้วกัน แหมเพื่อนมีแค่ป๊อปอย่างเดียวที่ถ่วงเครื่องแต่เนี่ยไอ้ยี่นี่ปั่นได้ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ คือตอนเนี้ยเสียงหัวใจเราแคบมากนะแต่ว่าเซิร์ชน่าจะแบบ เราไม่ค่อยดูกันเลยว่าเราเราอยู่ไหนอย่างเงี้ยมีคนลงมาช่วยยังเนี่ยโอ้โหแล้วทางเข้าแบบที่เดียวด้วยเนี่ยเฮ้ยเพื่อนอันนี้อยากจุกใช่ไหมเนี่ย ไอ้เอาว่ะ ผมว่าผมไล่คนไม่พร้อมก่อนดีกว่า พร้อมทุกคนเลยบางเนี่ยถามจริง เจ๊เพื่อนแมทเอลที มาฟาด ฟาดไปก่อน ได้ยินเสียงใครวะเนี่ยโอ้โหเสียสองเครื่องในเวลาอันสัน ว่าผมเริ่มแย่ละเริ่มแย่หนักมากด้วยว่าจะคุมโซนก็ไม่ได้คุมให้ตายคือผมรู้สึกไปเองป่ะแล้วตอนนี้เสียงระเบิดมันน่ารำคาญมากเลย มันแปลกๆอ่ะ โอเคมีคนวิ่งอ้อมไปหลังบ้านใหญ่ละ โอเคไม่ต้องสนนะ อย่าเพิ่งคุมแล้วกันทรงโซนเนี่ยเฮ้ยมีคน เดี๋ยวนี้ยูจีน โอ้โหนี่เขาวิ่งเป็นกันทุกคนเลยเนี่ย นี่ไงสวัสดีเคส เดี๋ยวนะ ชี้เดี๋ยวอะ อะไรเนี่ยถามจริง เอ๊ะตัวบังละฟาดหน้าไปกัน ยูจีนอยู่แม่ข้างหลังนะช่างมันนะ ไปแขวนใกล้กันเลย ไอ้พวกนี้มันรักกัน ห้องผมห้องวีไม่สนแล้วเอ้ยช่วยกันไว้ได้เป็นเดวิดนะที่มาช่วย เฮ้ยมาเพื่อนมาคุมทรงคุมโซนคืออะไรไม่รู้จัก ไอ้วิ่งเข้ามาเล็กนี่เดวิดมาทางนี้ ไม่ใช่เดวิดโอ้เป็นยูจีน มีไอ้อันแดงนะเพื่อนมาดิ ไอ้คนนี้เขาวิ่งวนเป็นหมดเลยเนี่ย ข้างหน้าเป็น safe zone ด้วย มาดิเพื่อน เฮ้ยคนลงไม้เลย ไม่วงไม่วนเลยทั้งนั้น ป้าเจ็บไปแล้ว มีค่าได้ก่อนเนาะมี ulti แล้วเพื่อนมา มี safe zone ไหมเนี่ยไม่กดเลยฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโถไปอย่างงี้เลย เพื่อน เรียบร้อย ไม่ยึกยักก็โดนไปก่อนเอ๊ะมีเหลือกี่เล่มเนี่ยโอ้โหเหลือเจ็ดเล่ม ถามจริงไปปาใครให้ตายวะเนี่ยเอ๊ะเพื่อน เขารอส่องไปในหันหน้าความแหงเนาะ นี่ไงรอส่องไปจริงด้วย ต้องไปฝึกนะอีกรอบไหมเพื่อน <laughs> ไม่เอาละ แต่วันนี้ต่อเลยฮะ ผมรู้สึกไปเองมันนะรู้สึกว่ามีดมันช้าลงไงไม่รู้อะนี่จะวิ่งมารอลงไม้ใช่ไม่ใช่หลอกฟงหลอกไฟเลยเนี่ย มาเพื่อน มีป๊อปกระทืบเครื่องกันนะ เดี๋ยวไปก่อนนะตีมาทางซะแหละ ไอ้พวกนี้มันเซียนกัน คือผมไม่รู้ว่าเคสมีแหงหลังมานะอุ้มคนนี้ก่อนนะไม่มีแน่นอน เฮ้ยโอเคสลุกเองเฉยอะไรเนี่ย ใจเย็นเพื่อนจะทำอย่างนี้ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยฟาดก่อน มาเพื่อนติดเล่นกันเกินว่ะตีเนี่ย โอเคอยู่ นะเพื่อนไม่มีรอยเท้า นี่ใครเนี่ยจะวนไหมเป็นเคสนะ นะเพื่อนลงไม้แน่นอนนะคนเนี้ยเฮ้ยเดินเบียดกัน เรียบร้อยฟาดได้นะอย่างเงี้ย มาดิ เฮ้ยช่วยช่วยเหลือยังไว้ บอกเลยมีดพี่แรงมากมีดพี่ มีดพี่แรงมากงงตัวเองเฉย บอลถามโหอยู่นาน โอเคช่างมันแล้วกันนะ จริงๆผมไล่ให้สุดเลยดีไหมเนี่ย เกมจบเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรช่างมันช่างมันกลัวคนเป็นลูกเองอ่ะไม่ใช่หรอก นี่ไงอยู่จีลูกเอง เห็นปะ สุดจัดปะ <laughs> ลุกขึ้นมาเพื่อนไม่ลุกแต่ยาก นี่ไง จริงๆอยากปาเนี่ยแต่ มีแค่ห้าเล่มอะช่างมันแล้วกัน โอ้โหลุกเองกันจ้าละวัน ไม่เป็นไรอะช่างมันค่อยๆแขวนไปเนาะ แค่นี้ก็โอเคละสนุกละจะรอส่องไฟไหมเพื่อน โอเคไม่ส่องละ คือผมไม่ได้เฝ้านะแต่เขาเล่นกันแค่นี้จริงๆอ่ะคือแค่โดนด่าเฝ้านี่คือแบบจะขำให้เลย ตอนนี้มัน nerf มีดนะมันเหลือแค่สี่สี่เล่มเองอ่ะ ก็ สมเหตุสมผลดีฮะ คือมีดน้อยลงแต่เพิ่มกับ damage แล้วก็มีดช้าลงด้วยเนี่ยความรู้สึกอ่ะ ดักเลยฮะเขาวิ่งไปช่วยแน่นอน นี่เห็นปะ จะไปฮิวกันจริงๆเลยเพื่อนก็ทีล้มเหมือนเดิมอะ เอ๊ะมีคนไปช่วยละเปิด ulti แล้ว มามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อน จะวนอย่างนี้ไม่ได้ ออมไหนไปเนี่ย เดี๋ยวนะ คนนี้โหหมดไฟจัง เดี๋ยวนะ คือมีดมันช้าลงจริงๆอะผมรู้สึกได้เลยว่ามีดมันช้าลงคือความไวในการพุ่งของมีดอะมันช้ามากๆคือผมจะมีจังหวะพาเดินหน่อยก็อย่าพากันแล้วกันนะ ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เอ๊ะคนนี้ตายละ ทำไมชื่อคนนี้มันติดเลทจังวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรฮะไหนเพื่อน คือปาร์ตี้นี่แบบ คือเขาเล่นกันเก่งมากนะตีเนี่ยแต่เขาติดเล่นกันมากอะ คือเขาปั่นไฟกันสุดจัดอะ โอเคติดปอกกำบังละล้มดิ โอเคเพื่อน คนที่ไม่รู้ว่าตายอย่างไร ขี่ไหมเพื่อนมาขึ้นเสาไว้ก่อนคนที่ชื่ออะไรเนี่ยชิโนบุ <laughs> โอเคตายแล้วฮะไม่เห็นใครด้วยว่าเราแขวนกลางแมป อีกอย่างด่านก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นเอ๋โหไม่เจอใครเลย น่าจะเนียนสู้ละมั้งเนี่ยไม่รู้อะ ไอ้คนนี้ปั่นได้ สามสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ เดี๋ยวนะ คือน่าจะเนียนสู้จริงๆกันแหละเอ๊ะแต่เขาเอานี่ไงเขาเอาล็อกหลุมมาเกิดที่บ้านเหล็กเนาะเดี๋ยวลองเดินด้วยก่อนหลุมเกิดไหนมันจะเกิดขอบๆฮะเดี๋ยวดูกันเดินด้วยกันถ้าตัวเรานูนนี่ไงฮะหลุมเกิดตรงนี้ นี่ตรงหน้าต่างกันเลยนี่นี่นี่ <laughs> วิธีเช็คหลุมยังไงก็ ถ้าตัวเรานูนอ่ะนั่นแหละหลุมเกิดตอนนั้นเจเว้นซ้ายขวาเขาเนียนสู้ผมจริงๆเนี่ยเนียนแบบจริงจังเลยเขาน่าจะใช้แผนแบบถ้าผมเจอใครก่อนก็คนนั้นจะปล่อยตายอย่างเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็รอลงหลุมประมาณนั้นนะนี่ไงนกบินนะมีคนอยู่นี้ ดีหวัดดีชาลีน่า ล็อกไฟมาก่อน ไอ้ยูนี่วิ่งยาวเล่นเป็น แต่คนนี้มาเล่นเป็น เอซ้ายขวามองลอดรูน่ะ นี่ไง จะได้บิดแล้ว เฮ้ยเป็นไงมีดโคตรแรง เดวิด ไม่เห็นอะ เมื่อกี้อยู่เนี่ย น่าจะเดินเนียนไปบ้านเล็กแล้ว มาเพื่อน ชี้มาเรารู้ตำแหน่งหลุมละ ก็แขวนเนาะคนนี้ก็น่าจะตายแล้ว เฉเพื่อน ขึ้นเสาไว้กัน มาเพื่อน เรารู้ตำแหน่งหลุมแล้ว นี่ไงตรงนี้ยืนค่อมเลยฮะมาเด เฮ้อมา เดวิดอยู่ไหนเพื่อน เดี๋ยว
Oh no.
เดี๋ยวนะ นี่ไอ้เพื่อนหลุมเกิดตรงนี้ เมื่อกี้ผม มันนูนอะไรวะเนี่ย ถามจริง ตกใจหมดให้ตายเดี๋ยวนะรอยเท้าอยู่นี่แล้วตัวไปไหน เดี๋ยวนะแล้วเอาเขากุญแจไปเนี่ยไม่มี
เยี่ยมฉันอีกซิถ้ามันจำเป็น
มาเพื่อน มอบเลยละกันคือเขาแก้เหรอ อันนี้มันนูนมาเห็นปะ อ๋อมันนูนตรงหน้าต่างนะเห็นปะโอ้โหพื้นไม่เท่ากันผมนี่โชว์งูแล้วหนึ่งเย ให้ตาย แล้วหลุมล่ะหลุมยังนูนอยู่ไหม นูนอยู่โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนขึ้นเสาไปกัน แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าหลุมเกิดไหนหรือว่าไงเนี่ย หน้าต่างมันเล็กมีเนินเฉยอะไรวะเนี่ยปกติไม่มีนะ เห็นปะ ตัวมันนูนขึ้นมาเหมือนมีหลุมจริงๆกันเนี่ย เฮ้อ โอเค ตาแรกก็ ชิวๆไปก่อนนะ <laughs> จีผม เฮ้ย ลมหายใจไม่ออก เฮ้ยมองกี่ครั้งก็ชอบอะตัวหนังสือค่อยเลือนหายเอ๊ะไป บ้านใหญ่เลยเนาะเฮ้ยแต่ด่านนี้แบบกลางแบบจุกอย่างคมเลยเนี่ยถ้าเจอตีเล่นเป็นนี่คือผมจบอะ ดูดิแมส เอล ที หนึ่งสอง สาม สี่แมสอะ แมส เอล ที สี่แมสเจอคนละ จะมาเนียนอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน ฟาดเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่กดไม่กดฟาดให้ผม คือมันง้างช้ามากเลยเนี่ย โอเคคนแรกได้ไปอะ นึกว่าจะแบบ โชว์จังหวะเบื่อแล้วหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรนะเฟิงหมินอะเดินมาลายเดียวกับแคลนี่เลยเนี่ย เฮ้ยมีคนปั่นไฟ ไปแลกคนปั่นไฟเนาะ เราเน้นแบบถ่วงเกมไปก่อนนะ อะไรแบบมุมมันๆไว้ก่อนแต่ไอ้เฟิงหมินที่นั่งย่อตรงนั้นคืออยากไปมากเลยนะ เอ๊ะอะไรอะ เฮ้ยตรงเนินอย่างนี้ไล่ได้นะ จะอ้อมเนินนะมีคนเนียนนะทำเป็นทำเป็นอ้อมก่อนเนาะเขาจะได้แบบ มีกลับมานี่ไง <laughs> เดี๋ยวโอเค ฟาดเลยอะไรกันจริงๆแค่สี่รอบก็ได้แล้ว เอ๊ะมากระทืบเครื่องเนาะ เฟิงหมินนี่อีกคนหนึ่งอะโดดไปแล้วป่ะ นี่ไงเพื่อน เฮ้ยโดดได้ไงวะเนี่ย ทีเดียวเรียบร้อยฟาดเลย เฮ้ยมาสองคนในเวลาสั้น อะไรวะนะโดดเรียกเหรอหรือว่าไง เจเอ๋เพื่อน จะไว้ไฮ นี่ไงเดี๋ยวไว้ ไม่ไล่อะไรเฟิงหมินดีกว่า ไอ้ที่เฟิงหมินไปละโอเคไม่ต้องละ ดูเขาจะมาเนียนช่วยนะ คือเมื่อกี้ผมก็ทำเป็นเนียนไม่เห็นแล้วนะ เขาแบบเซนส์มันดีอะ มีใครมาช่วยเฟิงหมินไหม ไม่มีมีแต่คนรอช่วยเดยวไว้อะบัดทีเฟิงหมิน อุ้ยโอ้ลงห้องวีแล้ว แล้วเราก็เล่นโซนนี้เนาะไอ้นี่ไงชุดชมพูไปช่วยแล้ว <laughs> ช่วยเซียนอย่างนะแต่ผมตอนนี้ประเด็นคือหนวกหูเสียงระเบิดมากเลย คือมันทำมาใหม่แบบ เสียงมันดูดิมันหนวกหูจริงอะ มันมันดังเกินไปอะแล้วก็เสียงมันไม่ไม่ smooth ด้วย เมื่อกี้บาร์บีคิวก็ลืมหาคนด้วยเนี่ย คือตอนนี้ผมเริ่มชอบ add-on แดงที่มันปรับมาใหม่มากนะคือมันปาแค่สี่รอบอะแล้วก็ตีได้เลย แล้วบวกออกมา combo กับ perk มอนิเตอร์มอนิเตอร์อีกที่คือเจ็บแมวมากอะโอ้ให้ตายเพื่อนเอ้ยมีคนวิ่งลงไปแล้วมาเพื่อน ต้องมีแบบตัวแทนตัวแทนนะมา จะขึ้นมาทันปะ คนนี้ดีกว่านี่ ร้อยนี่ได้ละ สวย ไอ้จังหวะตอนเก็บมีดมันรู้สึกมันนานจังวะเนี่ยเวลาเตรียมมีดเท่าไหร่เนี่ยถามจริงกดฮะแล้วก็ลองตีดิ โหประมาณวิกว่าเลยเนี่ยวิครึ่งเลยมั้งเนี่ย โอเค ลงห้องวีอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าตานี้เขาน่าจะหมดกำลังจุงกำลังใจเล่นกันละ คือ เจ็บเจ็บสามเมื่อกี้เจ็บสี่เลยใช่ไหมเขาหิวมาละเฮ้ยหิวมาแล้ว แล้วก็ล้มกันรัวๆแล้วเครื่องไม่ได้ปั่นแต่เครื่องเฮ้ยมีคนปั่นมันใหญ่ มีแต่ไว้วิ่งเลาะคอแมปอะไล่แต่ไว้ดีกว่าเนาะเจเพื่อน ตรงข้ามแมปนี่คือ แอล ที ล้วนๆเลยเนี่ย ไอเดี๋ยวเพื่อน ไหนละ โอ้โหคนนี้วิ่งยาวๆเลย ซ้ายขวา เฮ้ยเพื่อนเจอกันเฉย ได้นะตอนเนี้ย โดดไหมไม่เขาเล่นกันแปลกๆเนี่ยถามจริง แปลกๆจริงกันเนี่ย เอ๊ะผมไหลต่อดีกว่านี่เอาแคร์คนนี้ดีกว่าไปไม่เห็นกันน้องมองซ้ายมองขวา แล้วก็เดินอ้อมมา อยู่นี่ นี่ไงเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมกดเบิ้ลอะไรเนี่ย ทีเดียวแปะแล้วก็ตีแล้ว สวย อีกคนหนึ่งอะ ช่วยยัง คือใส่อ่อนนี่มาคือไม่ นี่ไง สำหรับหนึ่งนี่คือแบบ ยังเหลือเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนโดด เรียบร้อย เรียบร้อย ฟาดอีกรอบหนึ่งสวย เท่จังเลยฮะ <laughs> งานชมตัวเองก็มาเว้ย ผมว่าโคตรโกง <laughs> คือมัน ส่วนตัวนะผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับด่านแล้วแหละ ถ้าเป็นด่านแบบทึบๆอย่างด่านระบบโรงพยาบาลหาโอกาสปลายากอย่างนี้ก็เลอะเทอะแล้วก็บวกกับถ้าเจอเซอร์เล่นเป็นเหมือนตามเมื่อกี้ก็ยากนะแต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อ challenge ก่อนหน้าแต่ว่า จังหวะที่ฝืนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนอะ คือไปให้เจ็บๆดีกว่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้อยู่ไหนเนี่ย มาเดี๋ยวไว้ไม่เจอโอ้โหหายจริงหายจัง นี่ติงหนังนะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนถ้าคานจะดมได้โกรธจริงอะ ไปหาย โอ้ดีไงเพื่อนโอ้โห คือผม คิดว่าเสียงมันเบาลงอะเสียงเซอร์อะไรเงี้ยมันไม่เท่า patch ก่อนอะ patch ก่อนนี่คือแบบโอ้โหเล่นลิ้นนี่คือแบบอย่างคมอะได้ยินเสียงได้ชัดมาก คืออะไรที่ไม่ควรดังเกินไปก็อย่างเช่นเสียงระเบิดอย่างเงี้ยคือมันมันดังเกินไปอะเพราะ patch นี้คือเสียงเซิร์งเบาเกิน นี่ขนาดผมเดินผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เห็นเฉยหลุมเกินไหนก็ไม่รู้อะช่างมันแล้วกัน แต่ตอนนี้ก็ <laughs> ชิวๆไปแล้วกันนะเฉ พี่เห็นปะ ตอนสิ่งมันก็ค่อยสว่างกันมาผมว่าเท่นะ <laughs> โอ้โหเจ็บที่แรงเขียวแรงม่วงหลังแคแรงต่ำแล้ว เชียว
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。